แล้วที่เราแบบเดบิวต์มาครับอ่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยความรู้สึกหน่อยจ้า
จริงๆก็อาจจะยังเรียกว่ายังไม่ครบ1 ปีบริบูรณ์นะครับจริงๆเกือบ1 ปีแล้วครับผม
เกือบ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 เดียวครับเกือบเกือบ
เกือบแล้วครับ
เกือบครับ
ใช่ก็เรียกว่า11ขวบแล้วกันครับ11เดือนกับอีก
11 ขวบ
เดือนแล้ว
ไม่กี่วันก็จะครบปีแล้วครับก็จริงๆก็รู้สึกว่าเวลาผ่านพ้นไปค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะครับคือตอนแรกเรารู้สึกว่าเหมือนเรายังจำวันแรกของตอนที่พวกเรายังเดบิวต์ได้อยู่เลยครับผมวันที่ได้เจอพี่ๆพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนได้เจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งรู้ตัวอีกทีนึงเราก็ได้กลับมาเจอกันอีกก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ยังคงรักแล้วก็เอ็นดูพวกเรา
11 เดือน
Proxie มาจนถึงทุกวันนี้ครับพวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
จริงๆเราครบรอบ1 ปีวันที่เท่าไหร่นะคะ
จริงๆครบรอบ
28 เมษา
8 เม
28
ครับ28 เมษา
ษาครับ
28
ไม่ทันแล้วจ้ะ
ไม่ทันแล้ว
เขาต่อกันไปแล้ว
เขาต่อเสร็จแล้ว
28 เมษายนครับผม
ณวันแรกที่เราย้อนไปวันที่เดบิวต์กับมาถึงวันนี้คิดว่ามันก้าวพัฒนาหรือว่าเกินความตั้งใจความคาดหมายอะไรของเราขนาดไหนครับ
จริงๆ พวกเราก็ทำเต็มที่ตั้งแต่วันแรกครับแบบพวกเราก็อยู่กันมาแล้วก็ตั้งใจซ้อมตั้งใจทำงานในแต่ละงานให้ดีที่สุดอยู่แล้วครับไม่ได้มีการคาดหวังอะไรแต่ว่าผลลัพธ์ที่ตอบแทนมาพวกเราก็แบบค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากๆจริงๆครับแล้วก็แต่ก็คิดว่ามันก็เป็นแบบเหมือนเราเพิ่งเติบโตมาก้าวแรกเนาะแล้วก็คิดว่ายังมีหลายๆอย่างที่พวกเราอยากจะทำด้วยกันแล้วก็ตั้งใจทำไปอีกเรื่อยๆครับ
แต่ว่าแค่ปีเดียวนี่ถือว่าเราแบบโหงานแบบว่าแน่นๆกันทั้งนั้นเลยนะ
รุมมาก
โดยเฉพาะนี่เราเป็นพรีเซนเตอร์ไม่หลายตัวแล้วด้วย
จริง
โอ้จริงๆเรียกว่าก็อาจจะยังไม่หลายตัวขนาดนั้นนะครับจริงๆก็ยังรับได้หลายผลิตภัณฑ์นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังมีหลายรูปแบบหลาย
ๆอ่า
product ที่พวกเราก็ยังไม่ได้ ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ถ้าลูกค้าเห็นก็เข้าได้เลยนะครับก็เป็นขออนุญาตเปิดพื้นที่ฝากขายพวกเรา Proxie ด้วยครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ก็คือ1 ปีที่ผ่านมาพี่กันก็คือ skill การขายก็คือไปแล้วค่ะใช่ไหม
ไปขึ้นเรื่อยๆเลยครับพี่กัน
เก่งขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อขายขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ขายขึ้นเรื่อย
ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเพราะเราไปมูเตหรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมมันมีส่วนอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
มีส่วน
จะบอกว่าไม่ก็ไม่ได้นะเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
Proxie ก็ไปทำบุญบ่อยอยู่เหมือนกันใช่ครับ
ทำบุญบ่อยอยู่
ยังไงคะโชกุน
ทุกๆการปล่อยผลงานต่างๆเพราะเราก็จะมีการไปทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลอะไรอย่างงี้ก็ไม่
อ่าใช่
มูไหมก็ นิดๆหน่อย
เขาใช้เขาเรียกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราในการ
ๆยึดเหนี่ยวจิตใจใช่ครับ
จริงๆทุกจังหวัดที่เราไปเราจะต้องมีจุดเช็คอิน
อ่าใช
ใช่เป็นจุดเช็ค
เป็นการ
่
อิน
ทำบุญครับ
อ๋อเหรอคะเรามีแบบว่ามีใครมีขออะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาไปอะไรอย่างงี้
เออเน้นขออะไรไหม
จริงๆอย่างล่าสุดที่เท่าที่จำความได้ก็คือเราไปจุดประทัดเพื่อที่จะ
จำครับ อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่
ขอให้มันปังปังปังอะไรเงี้ยครับผมใช่
โอ้ยอยากให้ของที่ไหนต้องเดี๋ยว
ใช่
ที่ไหนโลกที่ไหน
ต้องกระซิบแล้วล่ะ
ที
ที่ภูเก็ต
่ภูเก็ตครับผม
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตครับภูเก็ต
แต่ว่าผมขออีกอย่างหนึ่งครับผมขอหวยครับ
ขออะไรครับ
ขอหวยไง
ผม แล้วบังเอิญว่าที่ขอก็คือถูกด้วยนะครับผม
นี
ใช่ครับผมใช่
่
งั้นวันนี้เราต้องเรียกเสียกันแล้วหรือเปล่าคะ
ก็ขอให้ จริงๆยังเรียกไม่ได้เลยครับยังเรียกว่าเป็นน้องกันอยู่เลยครับ
เสียกัน
คนเท่ายังอีกยาวไกลครับผม
แต่ส่วนตัวทุกคนเนี่ยเชื่อเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับเรื่องความเชื่อมูเตอะไรเราเชื่ออยู่แล้วด้วยไหมครับ
พวกเราก็ไม่ได้ลบหลู่ครับผมแล้วก็
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้แบบสะดวกสบายใจ ใช่ครับผม
แล้วอ่ะพูดถึงผลงานดีกว่ากับ4EVE
ครับผม
เท่าไหร่นะ5 ล้านกว่าแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ผลงาน4EVE เป็น
ต้องถามพระเอก MV หรือเปล่า
อ่ะถาม MV ดีกว่า
ว่าไงฮะ
Special Single
ยอดวิวพุ่งโลก
ยังไงยังไง
ก็ถือว่าเป็นการ collab ระหว่าง4EVE กับ Proxie ครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับทาง 4EVE ครับผม ซึ่งก็ตอนนี้เพลงกี่ล้านนะครับ
5 ล้าน
5 ล้านก็ขอบคุณแฟนคลับ 4EVE แล้วก็ชาว USER ของพวกเราด้วยนะครับ ที่สนับสนุนแล้วก็ผลักดันพวกเราทั้งสองวงครับผม
เหมือนคิมใช่ไหมคะเคยพูดไว้ว่าอยากจะ collab กับ4EVE ใช่ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมแต่ว่าอะไรก็คือพวกเราก็คือเห็นผลงานของ4EVE มาค่อนข้างยาวนานเหมือนกันเพราะว่า4EVE ก็คือเรียกได้ว่าเป็นวงรุ่นพี่ของเราแล้วก็เป็นวงที่มีความสามารถมากๆนะครับผมซึ่งพอพวกเราได้มาร่วมงานด้วยเนี่ยตอนแรกก็นึกว่าแบบจะเกรงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าพวกเขาประสบการณ์เยอะมากๆเลยแต่ว่าพอได้ทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยก็คือสนุกกันมากเลยครับผมแล้วก็สองวงก็คือแบบดื้อกันว่าแบบซนอะไรอย่างเงี้ยเล่นกันสนุกสนานมากเลยครับผม
คือเรียกว่าซนซนซนหรือเปล่าคะ
แต่ว่าทำงานพวกเราก็ตั้งใจมาก
ใช่เราทำงานตั้งใจนี้ผมว่าเดี๋ยวอาจจะหาชมได้ทางเบื้องหลังครับผมใช่
ก็คือโชกุนไม่เล่นเลย
กุนนิ่ง
คือไม่เล่นเลยนิ่งมากนิ่งมาก
คุณซนสุดเลยครับนั้น
แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็น PROXIE กับ4EVE บน stage อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นเรื่อง
อันนี้จะต้องติดตาม
ติดตามดีกว่าครับรอติดตาม
Official ดีกว่าครับเพราะว่าคิดว่าจะมีกิจกรรม
พิเศษพิเศษรอทุกคนอยู่ครับผม
อ่ะอย่างงานในวันนี้เห็นแบบพลังแฟนคลับเยอะเราจะมีโอกาสแบบจัดคอนเสิร์ตหรือ fan meet อะไรอย่างนี้ไหมลูก
โอ้
จะได้
จริงๆ พวกเราก็เคยคิดไว้กันตั้งแต่เดบิวต์แล้วครับผมว่าสักวันหนึ่งพวกเราก็อยากจะมีคอนเดี่ยวเป็นของตัวเองอยากจะมี fan meet อะไรเงี้ยครับผมซึ่งอาจจะต้องรอโอกาสแล้วก็จังหวะอะไรหลาย ๆ อย่างก่อนก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้พวกเราก็เพิ่งมี 3 เพลงด้วยครับผมเดี๋ยวรอพวกเราทยอยทยอยปล่อยเพลงมาให้มันแบบว่าสามารถ
ฟูฟูแบบ
ฟูๆหน่อยที่สามารถแบบว่าจัดคอนเสิร์ตได้แล้วมีเพลงพวกเราเยอะๆอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ครับผมไงก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนพวกเราแล้วก็ติดตามพวกเรากันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
แต่ถ้ารวม cover นี่คือออกอัลบั้มได้แล้วนะคะ
ขอลง cover ใช่ไหมครับ
ด้วย
จริงๆก็ยังได้อีกนะครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตเราน่าจะจริงๆ น่าจะ 5-6 ชั่วโมงเลยครับ
โอ้โห
เราเล่นนะครับเราเล่น
9 ชั่วโมงนี้
นี่คือขิงหรืออะไร
อ๋อเราเล่นนะครับเราเล่นครับผม
รู้สึกว่าคือเดี๋ยวนี้เวลา PROXIE ขึ้น stage เนาะน้องๆมีแบบว่าเล่นหูเล่นตาอะไรกันเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันไปฝึก skill ตรงนี้มาจากไหน
จริงๆ ผมว่าอันนี้เกิดจากประสบการณ์มากกว่าครับผมที่พวกเราได้แบบออกอีเวนต์ต่างๆ มากมายเนี่ยครับผมแล้วก็ทำให้พวกเราแบบกล้าเล่นมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นครับและที่เห็นได้ชัดจริงๆเนี่ยก็คือนี่นะครับน้องวิกเตอร์ของเราเลยครับผม
หลังๆเริ่มแพรวๆมากขึ้น
ใช่ครับ
เตอร์เป็นไงคะตอนนี้คือแบบว่าเหมือนขึ้น stage ทีไรเรานี่คือมีเล่นหูเล่นตากับแฟนๆเจอแบบว่ามีคลิปบ่อย
อ๋อครับก็เหมือน ตื่นเวทีน้อยลงครับแล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นเลยครับแล้วก็เหมือนอยากส่ง energy ดีๆให้แฟน ก็เลยเล่นกับเขาอะไรครับ
ๆแล้วเป็นยังไงพอเวลาเราทำอะไรไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วแบบเสียงกรี๊ดแบบโอ้โห
อ๋อใช่ครับเขาก็ reaction ดีครับก็เขาก็น่ารัก
เดี๋ยวเรามีขึ้น stage Carnival เนาะยังไงบ้างคะกับความเตรียมพร้อม
ใช่ครับ
จริงๆก็ต้องเรียกว่าพร้อมค่อนข้าง100%แล้วครับผมก็พวกเราก็ตื่นเต้นแล้วก็รอพบที่จะเจอทุกคนแล้วครับผมก็อยากให้ทุกคน แบบว่า warm เสียงจากบ้านมาดีๆแล้วกันนะครับพรุ่งนี้พวกเราเต็มที่แน่นอนครับ
spoil ได้ไหม spoil ได้ไหม
spoil มีอะไรไหม
แต่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆ
ใช่เพราะครั้งนี้พิเศษมาก
พิเศษครับผม
อองลี spoil ให้พี่หน่อยเร็ว
อองลีอองลีไม่พูดสักคำเลยนะ
อนุญาต
ให้นิดนึงให้นิดนิดนึงนะนิดเดียวแค่นิดเดียว
นิด
พิเศษมากใส่ไข่ด้วย
เส้นเล็กที่หนึ่งครับเราเล่นครับก็จะมีเพลงที่เราไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน
อ๋อ
เพลงเดียว
ไม่บอกดีกว่าเรียกว่ารอชมเพราะว่าจริงๆเรา ต้องบอกว่าเราตั้งใจเตรียมโชว์นี้มาเพื่อแบบเพื่อให้ทุกคนแบบมีความตื่นเต้นกับโชว์ของ Proxie บ้างอะไรครับรอบนี้ก็อาจจะแบบต้องขยับโยก
ต้องบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่ใหม่และพวกเราไม่เคยทำมาก่อนแน่นอนใหม่ครับใหม่
เพลงอะไรนะคะอองลี
อานะ
ต้องรอติดตามครับรอติดตามครับ
นี่ใกล้วันเกิดอองลีที่ผ่านมาวันที่เท่าไหร่นะคะ
16 มีนาครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับ
จะมีความพิเศษอะไรไหมคะ
รอติดตาม
ถ้าอองลีรู้ก็จะไม่เซอร์ไพรส์
ต้องรอดูครับต้องรอดูครับ
ฝากให้ติดตาม Proxie ของเราค่ะ
ครับผมก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราด้วยครับ ชื่อเพลงว่า
ที่ไม่รัก Unnoticed
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยกัน support พวกเรา Proxie มาอย่างดีครับผมแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตจะมีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามอีกแน่นอนก็รอติดตามทาง Official ได้เลยครับ
ใช่ครับผมพวกเรา Proxie ก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะครับแล้วก็จะทำทุกอย่างให้สุด way เหมือนกับ Brother แน่นอน
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกเรา Proxie ก็ยังว่างอยู่นะครับผมก็เรียนเชิญนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อทางผู้จัดการของเราได้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ก่อนจะไปฝาก Brother ด้วยค่ะ
ได้ครับก็ขอฝาก product ดีๆอย่าง Brother ไปในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับก็อย่างที่พวกเราได้พูดไปแล้วก็เห็นใน VTR นะครับผมก็ Brother ต้องการจะส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่นะครับผมมีกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าทำอะไรทุกๆอย่างมากขึ้นแล้วก็มี product แต่ละอย่างที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในแต่ละคนในแต่ละแบบนะครับผมใครที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบไหนหรือว่าถนัดแนวไหนก็สามารถเลือก product ของ Brother ได้เลยนะครับมีให้เลือกหลากหลายเรียกได้ว่าคุ้มค่าแล้วก็ดีอย่างแน่นอนแล้วเราจะไปให้สุด way ด้วยกันนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับ Proxie และ Brother
Hey yo.